บุรีนะครับก็ประชุมว่าจะเอายังไงกันดีจะมอบอำนาจให้พระเจ้าตากต่อไหมอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่า ในการประชุม ข้าทาสบริวารประชุมผู้บริหารในตอนนั้นเนี่ย ผลสรุปว่าถ้าบริหารต่อก็ได้แต่ปัญหาก็คือว่า บ้านเมืองจะเกิดความระส่ำระสายเพราะว่าพระเจ้าตาก เพี้ยนไปเยอะมาก นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเรื่องราวของพระเจ้าตากนะครับผมจะพยายามเล่าช้าๆนะครับเพราะว่าเรื่องของพระเจ้าตาก ค่อนข้างจะมีกระบวนการที่ซับซ้อนนะครับมีการว่ากันไปในหลายทิศทางมีสองทิศทางใหญ่ๆผมก็ได้พร้อมทีมงานเนี่ยได้มีการค้นหาข้อมูลทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตาก นะครับมาให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับโดยมีหลักอยู่สี่หลัก นะครับหลักแรกก็คือเรื่องของผู้ชนะซึ่งเรายึดในพงบุพง พงศาวดาร นะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของฝ่ายต่อต้านฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็คือทางนิธิเอียวศรีวงศ์ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายที่เชื่อว่าพระเจ้าตากเนี่ยยังคงมีพระชนชีพอยู่ไม่ได้ถูกท่อนจันทร์อีกหลายคนเลยโดยเฉพาะหนังสือของฝรั่ง นะครับซึ่งก็หนังสือของฝรั่งที่ผมอ้างอิงเนี่ยนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของ พระพุทธยอดฟ้าตั้งกรุงนะครับตากสิน อินโซโคปีเดียนะครับเรื่องของ เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง วัดเขา อนุพรมนะครับ อ่าก็เรื่องของเดวิดเคของ มอเยลนะครับ แล้วก็เรื่องของ หนังสือเรื่องความ สง ความหลงในสงสารนะครับของสุทัศสาอ่อนค้อม แล้วก็ เรื่องของหนังสือเรื่องของพระเจ้าตากสิน นะฮะ พระชนที่สิ้นพระชนที่นครนะ ซึ่งเขียนโดย ทรงยศกระหม่อมแก้ว ก็จะเอาเรื่องเหล่านี้นะครับมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกัน นะครับก็ สามสี่ แนวทางนะเป็นหลักๆแล้วก็มาเล่าให้กับท่านผู้ชมตามข้อเท็จจริงที่พวกเราค้นพบกัน นะครับจะเรียนให้ทราบนะฮะเรื่องที่เล่ามันคือประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ถูกที่มีการถูกค้นพบ ผมเกิดไม่ทันนะ ท่านในยุคนี้ก็เกิดไม่ทันไอ้คนที่เขียนมันก็เกิดไม่ทันนะ เขาก็ไปค้นหาเท่าที่หาได้ นะฮะแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ก็นี่คือมันหลักหลักในการที่จะนำเสนอต้องเข้าใจหลักกันก่อนนะไม่ใช่ว่า มาพูดแล้ว นำเรื่องลอยๆไม่มีเหตุผลไม่มีข้ออ้างอิงมาเล่าเนี่ยผมว่าก็เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าไม่ใช่อันตรายสำหรับตัวเราเองเป็นอันตรายกับประเทศชาติด้วย <coughs> เท่ากับเป็นผู้ทำลายชาติเลยนะครับ เรื่องราวของพระเจ้าตาก นะครับ นะพระเจ้าตากเป็นใครก่อน เมื่อก่อนชื่อพระเจ้าตากจริงๆชื่อศิลป์ นะครับเป็นคนจีนนะฮะ พ่อเป็นคนจีนนะครับพระเจ้าตากสินเนี่ยก็เป็นคนจีน <coughs> พ่อพระเจ้าตากสินเนี่ยมาค้าขายเป็นพ่อค้าวานิชนะฮะอยู่ที่ตาก นะครับต่อมาเนี่ยก็ มีไพร่พลเยอะไง มีไพร่พลเยอะ ก็รวมไพร่พลไว้เป็นจำนวนมาก นะครับแต่ในยามนั้นเนี่ย ในขณะที่พระเจ้าตากเข้ามาอยู่ที่ คือศิลป์เนี่ยตอนนั้นชื่อศิลป์อยู่นะฮะนายศิลป์อย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็อยู่ตอนนั้นก็เกิดสงครามขึ้นระหว่างพม่ากับ กรุงศรีอยุธยานะครับ ก็ถือว่าเป็นสงครามใหญ่เพราะว่ากรุงศรีอยุธยาเคยแตกไปรอบหนึ่งตอนนั้นเป็นการก่อนกรุงแตกรอบที่สอง นะครับ แล้วจู่ๆเนี่ยในระหว่างเกิดสงครามครั้งนั้นเนี่ยนะครับผู้ว่าตอนนั้นก็เป็นพญาเนี่ยที่ตากเนี่ยเสียชีวิตนะครับพระยาจักรี นะครับ ก็ได้เสนอให้ กับพระเจ้าเอกทัตซึ่งตอนนั้นเป็นพระมหากษัตริย์บอกว่า ก็ให้พระเจ้าเอกทัตก็ให้ไปหาคนใครที่มีกำลังในในจังหวัดตากตอนนั้นสมัยนั้น ก็ไปหา ก็คิดว่าคนนี้เหมาะสมที่สุดก็เลยมีการขอให้ พระเจ้าตากเนี่ยตอนนั้นยังไม่เป็นพระเจ้าตากได้สินเนี่ย ขึ้นเป็น เป็นพญาขึ้นมาแล้วก็ดูแลเป็นเจ้าเมืองเอาไว้ไงเป็นเจ้าเมืองดูแลที่ตาก แล้วก็ที่ได้ทำคุณงามความดีหลายครั้งโดยเฉพาะการยกกำลังเนี่ย เข้าไปช่วยกรุงศรีอยุธยากำลังห้าร้อยไปช่วยกรุงศรีอยุธยาแก้ปัญหาไปได้แต่กรุงศรีอยุธยาแตก ก็เพราะพระยาจักรีไปเปิดประตูเมืองแอบเปิดประตูเมืองให้พม่าเข้ามาเข้าไปตกลงกับบุเรนองว่า จะยอมให้เป็นกษัตริย์แทนนี่คือที่มาสำคัญก็เลยทำให้กรุงศรีอยุธยาในยุคนั้นแตกเพราะคนไทยด้วยกันเอง นะครับหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกเรียบร้อยเนี่ย พระเจ้าเอกทัตเนี่ยในพงศาวดารเนี่ยนะครับได้เขียนถึงประวัติของพระเจ้าเอกทัตเป็น สองสาม ลักษณะ ลักษณะแรกบอกว่าพระเจ้าเอกทัตเนี่ยอดอาหารตาย นะครับแต่ของฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขียนว่าเล่าให้กับ ว่าพม่าเล่าให้ฟังบอกว่าพระเจ้าเอกทัตโดนยิง นะฮะโดนปลง ด้วยการตัดหัว โดยการกินยาตายบ้างด้วยคนของพระองค์เอง นะเป็นความเชื่อเป็นสองแนวทางนะครับ นั่นคือที่มาของพระเจ้าเอกทัต พอกรุงศรีอยุธยาแตก สิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ก็คนไทยฮะหนีกระเซาะกระเซิง ศพเนี่ยเป็นแสนแสนศพคนไทยพม่ากองเป็นเนิน มาเนินเทินทึกเลยพระเจ้าตากก็หนี ตอนนั้นก็เอากำลังเข้าไปช่วยช่วยไม่ได้ก็หนีกันแล้วก็ไปรวบรวมไพร่พลต่างๆนะครับ พอมันแตกกันปุ๊บคนไทยมันแตกก็ไปรวมไพร่พลต่างๆไปขอไอ้คนนั้นมาร่วมขอไอ้คนนี้มาร่วมมันแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า พอขอมาร่วมเสร็จไอ้บางคนก็ร่วมบางคนก็ไม่ร่วมด้วยนะครับอันไหนไม่ร่วมด้วยกับป่นช้างป่นม้าลบเลยนะฮะ สู้กันยึดช้างยึดม้ายึดไพร่พลมาแล้วมาเป็นกำลังแล้วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรียบร้อยพระเจ้าตากเนี่ยก็เลยบุกเข้ากรุงธนบุรีฮะ บุกเข้ากรุงธนบุรีเรียบร้อยเนี่ยก็สถาปนาคือตอนนั้นต้องเข้าใจว่า คือประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยสมัยยุคก่อนยังไม่เป็นไทย ตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาแตกไปแล้วไม่มีละความเป็นไทยไม่เหลือแล้ว นะครับคำเป็นสยามไม่มีละสมัยนั้นยังไม่เป็นสยามด้วยซ้ำไปกรุงศรีอยุธยาแตกก็คือไม่มีละคนไทยคนสยามไอ้กรุงกรุงศรีไม่มีละกรุงศรีก็แตกไป พระเจ้าตากเป็นคนรวม ไล่รวมรวมรวมได้ปุ๊บก็สถาปนาตัวเองเลยบอกว่า ต้องเป็น ต้องเป็นกษัตริย์ก็สถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์แล้วก็ทำพิธีทุกอย่างให้เป็นเหมือนกษัตริย์ทุกอย่างเลย จาก ในศีลธรรมดาก็เป็นพระเจ้าตากสินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็สถาปนาตัวเองจริงๆหลักกลยุทธ์ของพระเจ้าตากสินสำคัญมาก นะครับถ้าไม่สถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ตอนนั้นเนี่ยมันจะสามารถรวมไพร่พลไม่ได้นะฮะเพราะสำคัญก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยสมัยโบราณกาลเนี่ยผมเรียนให้ทราบว่ามันต้องมี leadership หรือผู้นำ พอประกาศตัวเป็นกษัตริย์ในสมัยนั้นเนี่ยก็บุกเข้ายึด กรุงธนบุรีกรุงธนบุรีตอนนั้นคนไทยเหมือนกันที่ปกครองอยู่แต่เป็นของพม่าก็ ยึด ธนบุรีประกาศตัวเองเป็นพระมหากษัตริย์ประจำอยู่ที่กรุงธนบุรีนะครับแต่ก็เกิดสงครามหลายครั้งนะครับแล้วก็เข้าไปยึดในเขมร เขมรปัจจุบันหรือกัมพูชาเนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็เป็นของไทยนะครับ แต่เผอิญเหตุการณ์ในยุคหลังเนี่ยที่เกิดขึ้น นะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เขมรเนี่ย พระเจ้าตากสินได้ได้สถาปนาตัวเองในการพูดด้วยกันเอาเจ้าต่างๆนะฮะที่พ่ายแพ้ในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับในในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับมารวมกัน มารวมกันแล้วก็ไปอัญเชิญ ศพของพระเจ้าเอกทัตเนี่ยมาทำพระราชพิธีอย่างถูกต้องแล้วก็ตั้งเป็นพระโกศให้นะครับนั่นคือคุณงามความดีของพระเจ้าตาก ทำให้ราชวงศ์ต่างๆเนี่ย ในสมัยกรุงศรีอยุธยากลับมาผนึกกันอีกครั้งหนึ่งจากที่พระเจ้าตากนะฮะได้รวบรวม หัวเมืองต่างๆไว้ซึ่งนั้นรวมถึงเขมรด้วยนะครับก็เป็นกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีนักรบคู่ใจเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะก็คือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งเอาชนะศึกมาหลายศึกเนี่ยเอากำลังสองหมื่น ไปยึดเขมรคืนฮะเพราะว่าเขมรเนี่ยเกิดการก่อกบฏนะฝ่ายเขมรจะลุกฮือขึ้นมาพยายามจะล้มของ ฝ่ายกรุงธนบุรี นะครับ ก็ในขณะที่ทำสงครามอยู่นั้นเนี่ย ประเด็นที่สำคัญก็คือเกิดเหตุการณ์โกลาหลคือกรุงเก่าหรือที่อยุธยาเก่านะครับก็มีการยึดอำนาจนะครับคนที่ดูแลที่นั่นนะครับจึงได้มีการส่งพระยาสันนะส่งพระยาสันเข้าไปดูแล เข้าไปปราบกบฏ ในระหว่างเข้าไปปราบกบฏปรากฏว่า กบฏที่ว่าเนี่ยนะของพระยาสันเนี่ย เป็นน้องชายของที่พระยาสันเข้าไปปราบกลับเป็นน้องชายของพระยาสัน นะซึ่งมารู้ภายหลังว่าเป็นน้องชาย ก็เลยเจอกันก็เลยตัดสินใจร่วมกันนะ ว่า จะมายึดอำนาจพระเจ้าตากประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าในขณะที่ พญาสันเนี่ยจะเอากำลังเนี่ยนะครับเข้ามายึด อำนาจพระเจ้าตากเนี่ยนะครับนี่คือที่มาเลยนะครับ ก็สาเหตุเกิดจากพระเจ้าตากในช่วงนั้นเนี่ยนะครับรบมาก นะครับฆ่าคนไปมากแหละนะครับพระธรรมชาติเวลาต้องมีสู้กับพม่าฆ่าคนไปเยอะ ตอนยุคสมัยนั้นก็ จากประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าศพกองเป็นพเนินเทินทึกเลย พอฆ่าคนไปมากเนี่ย แล้วก็ ก็เริ่มเข้าเรียนกรรมฐาน เรียนกรรมฐานเสร็จก็บอกตัวเองเป็นผู้บรรลุสาดาโสดาบัน นะครับก็เรียกพระสังฆราชเข้ามาหา พระราชาคณะเข้ามาหาก็บอกว่าพระสังฆราชเนี่ยกราบไหว้ผู้บรรลุโสดาบันได้ไหม นะครับนี่บันทึกบันทึกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ นะพระ พระสังฆราชบอกว่ากราบไหว้ไม่ได้พระราชาคณะบางองค์ก็กราบไหว้ไม่ได้ แต่โดยส่วนหนึ่งก็บอกว่ากราบไหว้ได้ ก็เลยเป็นข้อโต้เถียงกันพระเจ้าตากเอางี้ก็เลยสั่งเฆี่ยน พระราชาคณะแล้วก็สังฆราชแล้วก็ปลดออกจากเป็นราชาคณะแล้วก็สังฆราชเนี่ยคือเป็นประเด็นที่สำคัญ ทำให้ประชาชนตอนนั้นเกิดความระส่ำระสายก็เลยทำให้มีการ สังหาร นะฮะ มเหสีของตนเองไปเป็นจำนวนมากไปหลายคน นะครับแล้วก็มีการเอา ผู้หญิงที่เลี้ยงลูกพี่เลี้ยงลูกนะครับลูกชายลูกเนี่ย ขึ้นมาเป็นประกาศให้เป็น ภรรยาไว้ไงแทน ก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความไม่น่าเชื่อถือ เกิดความระส่ำระสายแล้วก็ ความที่พระยาสันอยู่ใกล้ กับพระเจ้าตากก็รู้ดีว่าอาการเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยปกติละอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยถือโอกาสว่าในจังหวะนี้ นะฮะ ก็พญามหากษัตริย์ศึกก็ไปรบนู่นนะฮะ ที่เขมร ก็เลยถือโอกาสยกกำลังจากกรุงเก่าร่วมกับน้องชายบุกเข้าจับพระเจ้าตาก นะครับแล้วก็ยึดอำนาจพระเจ้าตากทั้งหมด นะครับเรียบร้อยจากนั้นก็ให้พระเจ้าตากไปบวช นะครับไปบวช พอไปบวช บอกว่าให้ไปบวชสามเดือน นะพญามหากษัตริย์ศึกเพื่อทราบอย่างนั้นเนี่ยจริงๆก็ให้หลานรู้อยู่แล้วว่าจะน่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเพราะว่า อาการอย่างนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับบ้านเมืองมันระส่ำระสายด้วยพระเจ้าตากมีอาการแบบนี้ พญามหากษัตริย์ศึกก็จะให้หลาน ไปคอย เอากำลังมารอที่นครต่อมาก็เอากำลังเข้ามาตีพญาสันพญาสันพ่ายแพ้ครับ พญาสันพ่ายแพ้พอพ่ายแพ้เสร็จ ก็เลยจับพระเจ้าตากเนี่ยขังไว้เพราะตอนนั้นเพี้ยนหนักแหละอาการเพี้ยนค่อนข้างจะหนักแหละ ครับขังไว้ แล้วต่อมาเนี่ยก็พญาสันก็ถูกประหารชีวิต นะครับ ในพงศาวดารอันหนึ่ง บอกว่า ก็มีการกลับมาของพญามหากษัตริย์ศึกนะครับ กลับมาจากเอาชนะที่เขมรได้เรียบร้อยเนี่ยก็ตอนนั้นพระบารมีก็ดังมาก ต้องเป็นพญา มหากษัตริย์ศึกอยู่พอกลับมาถึง กรุงธนบุรีนะครับก็ประชุมว่าจะเอายังไงกันดีจะมอบอำนาจให้พระเจ้าตากต่อไหมอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่า ในการประชุม ข้าทาสบริวารประชุมผู้บริหารในตอนนั้นเนี่ย ผลสรุปว่าถ้าบริหารต่อก็ได้แต่ปัญหาก็คือว่า บ้านเมืองจะเกิดความระส่ำระสายเพราะว่าพระเจ้าตาก เพี้ยนไปเยอะมาก นะครับ พอเพี้ยนไปเยอะมากก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้แล้วกันก็ทุบด้วยท่อนจันทร์นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย ก็ ราชาภิเษกปาดาภิเษกนะครับให้กับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะเป็นรัชกาลที่หนึ่งพญามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก นะครับพอเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยก็คือเป็นรัชกาลที่หนึ่งหรือนายทองด้วงตอนนั้นเป็นนายทองด้วงเป็นเพื่อนสนิทของพระเจ้าตากก็เป็นนายทองด้วงขึ้นมานะครับ นี่คือที่เริ่มต้นของราชวงศ์จักรีในทางหนึ่ง นะครับที่ที่เราได้เห็น ที่เราได้ทราบกันในเชิงประวัติศาสตร์ในพงศาวดารในตำราที่ว่าไป นะครับ ที่เราได้เห็นกันตามปกตินะครับที่เราได้เห็นท่านก็ไปหาที่ไหนก็ได้เห็นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังเอาละ อีกทางหนึ่งล่ะหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีการบอกว่า พระเจ้าตากเนี่ยได้มีการตกลงกับนายทองด้วงหรือพระพุทธยอดฟ้านะครับตอนนั้นก็เป็นพญามหากษัตริย์ศึกนะครับ ก็บอกว่าจะขอไปบวช เพื่อที่จะล้างหนี้เพราะว่าสภาวะก็ไม่ไหวแล้วจิตก็ไม่ค่อยดีจะขอไปบวชก็ไปล้างหนี้ ก็เลยไปอยู่ที่วัดเขาขุนพรหมนครศรีธรรมราช นะครับ ซึ่งก็เป็นก็เรียกว่าเป็นวัด ที่สำคัญแล้วก็ในประวัติศาสตร์เนี่ยผมขออนุญาตอ่านเลยนะประวัติศาสตร์เนี่ย ที่ถูกบันทึกไว้เนี่ยนะครับ บอกว่า ได้เสียชีวิตด้วยวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะครับบวชสี่สิบสามพรรษา ราวปีสองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งก็อ้างอิงหนังสือสามฉบับอย่างที่ผมกล่าวเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เขาเขากล่าวกล่าวขึ้นมานะครับอีกทางหนึ่งที่ผมค้นพบ อันนี้คือทางหนึ่งนะฮะเรียนให้ท่านผู้ชมนะบอกว่าถูกทุบด้วยท่อนจันทร์ อีกทางหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนังสือ สามสี่ ฉบับเนี่ยนะก็ยืนยันว่าไม่ได้ถูกด้วยท่อนจันทร์หรอกนะครับ แต่พระเจ้าตากเนี่ย นะครับ ได้สวรรคต จากการไปบวชแล้วก็ชราภาพแล้วก็สวรรคตไปนะครับไปอยู่ที่นครศรีธรรมราช นะครับ นั่นคงจะเป็นจะเป็นสอง สองข้อโต้แย้งนะครับแล้วก็แล้วบางคนก็ตั้งคำถาม ว่าเอ๊ะแล้วใครล่ะที่ถูก ถูกอ่าถูกท่อนจันทร์ทำร้ายนะครับก็ปรากฏว่าคนที่ถูกท่อนจันทร์ทำร้ายเนี่ยก็มีการเขียนในในประวัติศาสตร์ ในข้อโต้แย้งอีกอันหนึ่งว่า เป็นในส่วนของ ญาติแล้วก็ข้าทาสบริพารที่หน้าตาคล้ายเท่านั้นนะครับ นั่นคือข้ออ้างอิงทั้งสองฝ่ายนะครับที่ผมมาเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยก็คือเป็นประวัติศาสตร์สองทาง ทำให้คนไทยก็สับสนพอสมควรนะ เอาล่ะแต่ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ข้อที่สามนี่น่าสนใจกว่า ข้อที่สามเนี่ยนะฮะหลักที่สามเนี่ยที่ผมไปค้นพบกันก็คือว่า ผมได้มีโอกาสเจอกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่าน ได้เห็นรูปเลยนะทุกปี ท่านจะไป ไปในนามของใครผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ไปทำพิธีที่ ที่วัด ที่พระเจ้าตากทรงสวรรคตทุกปี นะครับแล้วก็ทำเป็นความลับมาตลอด นะครับเป็นความลับมาตลอด ในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้า ทุกปีท่านจะไปทุกปีท่านจะไปแล้วไปแบบเงียบๆไปกันสองคน ไปทำพิธี ก็น่าคงจะเป็นตัวบ่งชี้อะไรบางอย่างนะครับ ให้เห็น นะครับว่าประวัติศาสตร์สองทางเนี่ย ทั้งคนหนึ่งบอกทุบตายนะฮะอีกคนหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ทุบตายเราไปบวชนะครับแต่ที่ผมทราบเนี่ยคือมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ย ไป ไปทุกปีเอาละทีเนี้ยประเด็นที่สนใจหน้าที่สุดก็คือว่า มันเกิดอะไรขึ้น คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนพยายามที่จะนำเรื่องนี้คือฝ่ายที่ล้มเจ้าฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทำไมถึงพูดเรื่องพระเจ้าตากมากเลย ท่านตั้งข้อสังเกตไหมฮะ พูดกันมากเป็นเรื่องเป็นราวเลยพระเจ้าตากฆ่า ถูกฆ่าตายโดยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เป็นราชวงศ์จักรีคือรัชกาลที่หนึ่งอ้าวเป็นล้อหนึ่งเอาไว้ง่ายนะฮะเนี่ยเป็นคนฆ่าเลย นะครับ เขาทำแบบนี้ในเชิงกลยุทธ์เพื่ออะไรทราบไหมครับเขาพยายามเน้นเน้นเน้น เพื่อให้บอกว่า ราชวงศ์จักรีไม่มีความชอบธรรมในการปกครองประเทศต้องชวนนะชวนพี่น้องคนไทยทั้งหลายที่ว่าจะอยู่หรือมุมไหนก็แล้วแต่เนี่ยลุกขึ้นมาล้มราชวงศ์จักรี นี่คือกลยุทธ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งยังมีปัจจุบันเป็น เด็กนิสิตนักศึกษาซึ่งปัจจุบันเป็นครูอาจารย์แก่แล้วนะฮะเจ็ดแปดสิบแล้วทั้งนั้นนะ นะครับ อยู่ตามหลืบมุมต่างๆที่เคยร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขานำประเด็นนี้ประเด็นแรกที่เขานำมาก็คือเรื่องของพระเจ้าตากไม่มีความชอบไปฆ่าพระเจ้าตากนะฮะรอหนึ่งไปฆ่าพระเจ้าตากเป็นเพื่อนกันแท้ๆไปฆ่าพระเจ้าตากแล้วเขียนหนังสือขึ้นมาเลยนะฮะให้คนเชื่อว่า ราชวงศ์จักรีไม่มีความชอบธรรมจะปกครอง นะครับ อันที่สองก็ทำเรื่องอะไรเรื่องถามเรื่องรัชกาลที่แปด ว่ารัชกาลที่แปดเนี่ยนะครับ ไปลอบถูกลอบสังหารโดยรัชกาลที่เก้า อันเนี้ยเขาก็ทำเขาทำขึ้นมาเลยทำเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่าราชวงศ์จักรีเนี่ยฆ่ากันเอง นะครับ แล้วก็ก็ทำเรื่องอะไรทำเรื่องเพชรซาอุ สังเกตไหมฮะเขาจะโจมเรื่องโจมตีไอ้สามเรื่องนี้เป็นหลักแล้วก็เรื่องที่สี่เนี่ยเขาทำเรื่องอะไร ทำเรื่องของครอบครัวในพระบรมใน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 ราชวงศ์จักรีว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คือหลักเหล่านี้เนี่ยผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าหลักเหล่านี้เป็นหลักของขบวนการล้มเจ้า หลักของขบวนการล้มเจ้าเนี่ยมีหลักอะไรบ้าง นะครับ หลักเหล่านี้จะพยายามยุยงปลุกปั่นประชาชนเนี่ยให้ทำอะไร ให้ประชาชนเนี่ยลุกฮือขึ้นมาครับลุกฮือมาทำอะไร ลุกฮือมาต่อสู้ครับต่อสู้กับใครต่อสู้กับราชวงศ์จักรีคือมาร่วมเป็นขบวนการล้มเจ้าฮะ มากันเยอะๆมาเป็นเสื้อแดงเยอะๆ เสื้อแดง ก็เป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์ตั้งแต่อดีตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ตราบจนถึงปัจจุบัน แต่ถูกเอาไปผนึกรวมกับธงชาติพอรวมเป็นสามสี่สีสีแดงหมายถึงชาติคนละอย่างกับสีแดงสีเดียวเดียวกับหลายๆสีรวมกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แดงขาวน้ำเงินคนละอันนะครับคนละเรื่องกัน สีเดียวโดดๆเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยจะใช้สีเนี้ยในการต่อสู้คนเหล่านี้ที่เอามาเขียนเรื่องราวมากล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์โดยส่วนมากท่านผู้ชมไปดูประวัติเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นนิธิก็อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะ สุรชัยแท้ด่านก็อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะเหวงโตจิราการก็อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะธิดาถาวรเศรษฐ์ก็ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ <laughs> ทั้งนั้นเลยไล่ไปผมก็คล้องนั่นแหละนะครับที่มาเป็นแกนนำณปัจจุบัน นะครับ สิ่งเหล่านี้ ที่เขาเอามาเล่าเรื่องราวของพระเจ้าตากเนี่ยก็เพราะว่าอะไรต้องการให้ปลุกให้ประชาชนนะปลุกเด็กๆรุ่นใหม่ๆเพราะไอ้คนนี้มันจะตายละไอ้รุ่นเขากำลังจะตายละเขากำลังพยายามจะปลุกคนรุ่นใหม่ปลุกมาทำอะไรในเชิงกลยุทธ์ปลุกมาล้มล้างสถาบันเพื่อวางฝังอุดมการณ์และเขาไม่ทำเองนะเขาให้หลอกให้เด็กๆพวกนี้มาทำจึงมีเด็กขึ้นมาใหม่เด็กประชาธิปไตยใหม่ประชาธิปไตยเก่าเนี่ยฮะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็พยายามใช้หลักสิบสี่ตุลาขึ้นมา หาให้นิสิตนักศึกษาลุกขึ้นมาแล้วก็มาล้มล้างทำลายสถาบันอ้างประชาธิปไตยอ้างเดโมคราซี นี่คือกลยุทธ์ของเขาแต่ถามจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าลุกขึ้นมาแล้วแล้วหรือสมมุติว่าพระเจ้าตากสมมุตินะสมมุติว่ามันเป็นไปตามพงศาวดารจริงๆต้องมานึกดูว่ามันในสถานการณ์ขณะนั้นพม่าก็กำลังลุกลานสถานการณ์ตอนนั้นกรุงธนบุรีก็กำลังระส่ำระสายเพราะลบลาฆ่าฟันกันเองพม่าก็กำลังจะมาฮุบเมืองก็เพิ่งเสียเมืองมาหมาดๆอ่ะ ถ้าไม่ตั้งรัชกาลที่หนึ่ง ให้เป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ย ตอนนั้นจะมีประเทศไทยวันนี้นะฮะ ต้องคิดง่ายๆเลยสมมุติว่าอย่างนี้เขาว่านะ เขาว่านะ จริงๆนะ ถ้าไม่ทำตอนนั้นท่านท่านจะนั่งดูผมได้ไหมเนี่ยเป็นประเทศไทยท่านไม่ได้เป็นคนไทยรับรอง ท่านเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของพม่าไปแล้ว นะครับเหมือนเชียงใหม่เป็นส่วนหนึ่งของพม่าไปสองร้อยปี นะเชียงใหม่เนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของพม่าไปสองร้อยปี จนกระทั่งได้คืนมา นะเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องทำไมพระมหากษัตริย์เมียเยอะเนี่ยผมเล่าให้ฟังตั้งแต่อดีตมาเลยจะเล่าให้ฟังให้สนุกบางคนมาตั้งคำถามว่าทำไมมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับ สิ่งเหล่านี้คือประวัติศาสตร์นะครับที่ผมมาลำบอกเล่าประวัติอดีต ปัจจุบัน ท่านคงเห็นอนาคตแล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วท่านได้เห็นกลยุทธ์นะเขาใช้กลยุทธ์อะไรกลยุทธ์เหล่านี้เป็นกระบวนการ ดนตรีกวีศิลปะ นะฮะแล้วก็แกนนำใช้วาทกรรม ใช้ภาษาในการที่จะมาหลอกล่อหลอกลวงใช้สื่อใหม่ในการมาหลอกประชาชนหลอกเด็กรุ่นใหม่เพื่ออะไรมาร่วมตายแทนฮะ มาร่วมตายแทนกับประชาชนเอาล่ะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวของพระเจ้าตากนะผมพยายามเรียบเรียงให้เป็นเรื่องเป็นราวนะ ให้พูดง่ายๆพยายามอธิบายง่ายๆซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะมาอธิบายอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันโอ้โหตัวละครมันเยอะ นะครับซับซ้อนแล้วก็ต้องไป ค้นหาจริงๆถ้าไม่ค้นหาจริงๆเนี่ยมันก็มาพูดเนี่ยมันก็เขามาโต้โต้แย้งไงไม่ดีหรอกเสียชื่อหมดนะครับเสียชื่อไม่ใช่เสียชื่อผมนะเสียชื่อผู้รักชาติทุกคนพวกเราเป็นหุ้นส่วนไง นะฮะหุ้นส่วนในการรักชาติร่วมกันแชร์ร่วมกันส่งต่อร่วมกันที่จะ นำเรื่องราวเหล่านี้ไปถึงมือทุกๆคนร่วมกันสนับสนุนสตังค์ด้วย เอออันนี้คือลงทุนร่วมกันเราคือหุ้นส่วนกัน หุ้นส่วนในการรักชาติหุ้นส่วนในการกู้ชาติร่วมกัน นะครับ เอาล่ะวันนี้ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาพร้อมทีมงานทั้งหมดนะครับที่ร่วมกันทำเนี่ยต้องลาไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไป ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้สวัสดีครับ